ไปที่จังหวัดสมุทรปราการนะคะ อันนี้มีดราม่าระหว่างชาวบ้านกับตำรวจ คือชาวบ้านก็บอกตำรวจเข้ามาระงับเหตุเนี่ย คือใส่อารมณ์ร่วมอ่ะแบบเหมือนมีอารมณ์รุนแรงฉุนเฉียวใส่ชาวบ้านหรือเปล่า
เราเพิ่งมีกรณีที่ไปจับยาผิดบ้านจำได้ไหมแล้วตอนนั้นตำรวจก็โดนว่าเยอะว่าทำไมตำรวจต้องแรงใส่ที่บอกเอ้ยขอโทษนะแล้วบอกกองไว้ตรงนั้นจำได้ใช่ไหมเพิ่งจะมีอยู่เพื่อสัปดาห์ที่แล้วเองพอมาคราวนี้พอกลายเป็นมีอารมณ์ร่วมบวกกับชาวบ้านก็พร้อมจะบวกตำรวจอยู่แล้วตลอดเวลา
ค่ะ ค่ะจำได้ ใช่ ในขณะที่ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวนะขอให้ฟังอีกมุมหนึ่งเขาก็มีกล้องประจำกายที่ติดตัว
บอดี้แคม
เห็นชัดเจนเลยว่าก็ชาวบ้านมาด่าตำรวจแบบหยาบๆคายๆค่ะ
ถ่ายไปเลย ด่าไหม
ขอโทษพี่
ไม่ฟังใครไม่ต้องยุ่ง
พี่อย่าทำพี่มันบ้านหนูนะพี่
มาดีๆ ไม่ต้องยุ่งกับผม มาด่าได้ไงอ่ะ
พี่บ้านหนูพี่อย่าทำหนูขอร้อง
ไม่เกี่ยว จีบหน้าผมอีก จากไป
ไม่มีใคร
ขึ้นเหรอ
พี่อย่า พี่อย่า
เดี๋ยวไม่เป็นไรบ้านผมมีกล้องอยู่
มีก็มีไม่เป็นไรผมจับเขาเขาดูเป็นเจ้าพนั่กงาน
พี่ ไม พี่ทำเป็นตำรวจพี่ต้องใจเย็นๆหน่อยดิ
ใจเย็น ไงอ่ะ
พี่อย่ามาลงมืออย่างนี้ไม่ได้อ่ะ
ผมจับเขา
พี่อย่ามาลงแบบมือแบบนี้ไม่ได้
โอ้ ไอ้อัดคลิปเข้าข้างผมเองจะต้อง
ไม่ได้เข้าข้างพี่
เราก็ไม่อยู่ในเหตุการณ์นะ
ค่ะ
ฟังดูก็จะวุ่นวายไม่รู้เรื่องนะมันเรื่องอะไรกันนะ
ค่ะ ทีมข่าว 7HD ของเราไปตามมาทั้ง2มุมแล้วนะแต่ว่าคลิปต้นเรื่องเนี่ยบอกว่านักเลงในเครื่องแบบใช่ไหมบุกเข้ามาถึงในบ้านอันนี้เป็นคลิปต้นเรื่องแต่ว่าล่าสุดเห็นว่าคลิปนี้เนี่ยลบแล้วนะ ลบไปละแต่ว่าก็มีคนแบบบันทึกแล้วก็แชร์ส่งต่อกันเป็น
ท้องที่เกิดเหตุ
สภ.1 ที่จังหวัดสมุทรปราการคือมีตำรวจเนี่ยเข้ามาระงับเหตุชาวบ้านเปิดเพลงเสียงดังไปไปมามากลายเป็นว่าตำรวจที่เข้ามาระงับเหตุเนี่ยมีอารมณ์ร่วมแสดงวาจาอารมณ์ฉุนเฉียวใส่ชาวบ้านอ้างว่าถูกชายในบ้านด่ากรแล้วก็พยายามจะเข้าจับกุมผู้ก่อเหตุจนเกิดเป็นความชุลมุนวุ่นวายคลิปนี้ถูกแชร์ชาวเน็ตก็เลยวิพากษ์วิจารณ์ว่าการทำงานของตำรวจอะทำไมอะใส่อารมณ์ขนาดนั้นอะถล่มยับบางคนบอกว่าทำไมตำรวจไม่รู้จักควบคุมอารมณ์ให้ดีมีความฉุนเฉียวและนี่เห็นไหมนักเลงในเครื่องแบบบุกมาทำร้ายผมถึงที่บ้านอันนี้มุมของชาวบ้าน
มุมของคนที่เขาบอกว่าเขาเนี่ยเป็นผู้เสียหายถูกตำรวจบุกมาทำร้ายถึงในบ้านเอ้าคราวนี้ตำรวจก็ต้องชี้แจงเพราะการจะไปปฏิบัติการสมัยนี้มันต้องมี body cam ติดตัว
ใช่ คือตามพรบอุ้มหายใช่ไหมจะได้มีหลักฐานก็มีกล้องที่ติดตัวตำรวจไปเนี่ยเผยเห็นภาพอีกมุมมึงว่าคืนนั้นชายในบ้านแสดงท่าทีเปิดก่อนด่าหยาบคายปาแก้วลงพื้นด่าตำรวจว่า
ว่า
มึงไอเด็กเมื่อวันซืนและไอ้ หอหีบเป็นคำหยาบมาเลยนะคะตำรวจก็ถามว่าอันนี้ด่าใครไอ้ที่ด่าคำหยาบออกมาเนี่ยหอหีบเนี่ยด่าใครเนี่ยก่อนที่จะเข้าจับกุมแล้วมันก็เลยกลายเป็นเหตุชุลมุนตามภาพช่วงนี้
มีภาพให้ดูไหมเดี๋ยวจะหาว่าโม้นะ
ค่ะ
ไปดูกันหน่อย
ผิดเรื่องอะไรคุณก่อความเดือดร้อนรำคาญผู้อื่นน่ะมันเดือดร้อนไหม ที่คุณทำอยู่เนี่ย ฮะเข้ามาเลย
ใจเย็น
เข้ามาเลยกลัวอะไรอ่ะ ผมไม่กลัวหรอก <laughs> มาเลย เด็กเมื่อวานซื้อไหนด่าใครเฮี้ยครับ ด่าผมใช่ป่ะ ด่าผมใช่ไหม ด่าผมใช่ไหม ด่าผม มานี่ มา
ค่ะ
ก็ตามนั้นชัดเจนคนมาห้ามก็ลักษณะคือต้องจูนเหมือนกันผู้หญิงคนเมื่อสักครู่นี้
ค่ะ
ก็ดูก้มหน้าก้มตาลงไปประหนึ่งแบบจะประคองสติตัวเองให้ได้ก่อนอันดับหนึ่งแล้วฝั่งนั้นก็เหมือนกับเพื่อนก็ช่วยกันห้ามปรามแต่คิดว่ามันคงห้ามไม่อยู่ พวกค่อนข้างเยอะอ่ะคราวนี้ก็ได้เห็นอีกมุมหนึ่งละ
เรื่องนี้ค่ะร้อนไปถึงผู้บังคับบัญชาของตำรวจที่ปรากฏอยู่ในคลิปนะคะทีมข่าวของเราไปสัมภาษณ์พันตำรวจโทธนงศักดิ์แวงวันรองผู้กำกับป้องกันปราบปรามสภ.บางปูก็ท่านให้สัมภาษณ์ผ่านทางโทรศัพท์ท่านบอกอย่างนี้บอกว่าคืนนั้นน่ะมันช่วงประมาณเที่ยงคืน7 นาทีเข้า
12 เมษาเข้าสู่ 13 เมษาตอนเที่ยงคืน7 นาที
ทราบว่าจ่าสิบตำรวจวสวัสดิ์ซึ่งเป็นตำรวจในคลิปคืนนั้นเข้าเวรประจำจุดบริการประชาชนแพร่กษาใหม่ได้รับแจ้งเหตุก็เลยเข้าไปตรวจสอบที่บ้านหลังหนึ่งในตำบลแพร่กษาใหม่นี่แหละไปเจอชายคนหนึ่งอายุ36ปีพร้อมกับพวก6คนนั่งดื่มแอลกอฮอล์เปิดเพลงเสียงดังจริงตามที่มีการรับแจ้งนะคะแต่พอตำรวจขี่รถไปออกมาเนี่ยเที่ยงคืน53นาทีคือเข้าไปเตือนแล้วรอบนึงแต่พอตำรวจขี่รถออกมาอีกแป๊บนึงบ้านหลังเดิมเปิดเพลงเสียงดังอีกไง จึงนำมาซึ่งการระงับเหตุรอบ2ขอความร่วมมือว่าให้แยกย้ายนะกลับไปพักผ่อนเพราะตอนนั้นมันเที่ยงคืน53นาทีแล้วไงแต่ว่าชายคนเดิมเนี่ยอยู่ในอาการเมาเหล้าหนักไม่พอใจโวยวายปาแก้วลงพื้นแล้วก็ด่าตำรวจตามที่ดิฉันเนี่ยได้อ่านไปเมื่อสักครู่นี้ทีนี้เขาก็เลยมีการแจ้งข้อหาดูหมิ่นเจ้าพนักงานขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่แต่ระหว่างควบคุมตัวผู้ก่อเหตุที่ด่าตำรวจปรากฏกลุ่มญาติและเพื่อนเข้ามาขัดขวางทำให้ผู้ก่อเหตุวิ่งหนีเข้าไปในบ้านตำรวจจึงตามจับแล้วมันก็เลยเกิดเหตุการณ์ชุลมุนตามคลิป
แต่เห็นว่าทางฝั่งคู่กรณีเองก็มีการแจ้งความเช่นเดียวกัน
ค่ะก็มีการแจ้งความนะคะซึ่งตอนนี้ทางรองผู้กำกับป้องกันปราบปรามสภ.บางปูยืนยันผู้ใต้บังคับบัญชาเองก็ปฏิบัติงานตามอำนาจหน้าที่เพื่อรักษาความปลอดภัยและความสงบให้กับพี่น้องประชาชนเขาแจ้งมาว่าเปิดเพลงเสียงดัง
นี่ปาแก้ว สุดท้ายก็ต้องย้อนกลับไปว่านั่นแหละเราอยู่ร่วมกันในสังคมมีคนอยู่ด้วยกันเยอะแยะมากมายนะครับเราไม่ได้มีบ้านของบ้านเราอยู่หลังเดียวบ้านหลังเดียวของเราเนี่ยอาจจะมีเพื่อนฝูงญาติมิตรของเราที่
นะคะ ค่ะ
สนุกสนานกับเราได้แต่อย่าลืมว่าบ้านหลังอื่นเขาอาจจะไม่ได้สนุกสนานเฮฮากับเราบางทีถ้าทำอะไรที่มันเกินเสียงดังเกินมันไปก่อความเดือดร้อนรำคาญให้กับข้างบ้านเขาจัดการเองไม่ได้เพราะว่าก็บ้านติดกันเดี๋ยวมันก็มีปัญหาคอมเมนต์กันเขาก็ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ไปก็ต้องการระงับเหตุท่านก็ให้ความร่วมมืออาจจะเสียงเบาลงนิดนึงสังสรรค์กันให้มันมี limit นิดนึงเท่านั้นเองแต่พอเหตุการณ์มันเกิดขึ้นบานปลายแบบนี้ก็จะมาเล่นบทผู้ถูกกระทำก็
ค่ะ
ว่ากันไปตามข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ